สวัสดีค่ะพี่น้องคะนี่สาวไก่บ้านนาพามเห็ดอ่าลาบปลาตองเด้อค่ะพี่น้องเบิง อันนี้น้ำน้ำซุปปลาตองเห็ดต้มปลาตองนะพี่น้องนี่พี่น้อง อันนี้เฮาพักเรียบร้อยแล้วคือว่าเนื้อปลาตองเด้อพี่น้องเทเข้าไปในครกเลยจ้ะพี่น้องค่ะ เทเข้าไปเลย เฮามาตำพี่น้อง ตำจักหน่อยก่อนให้ให้เนื้อมันเข้ากันจักหน่อยก่อนพี่น้อง ตำตำพี่น้อง ตำประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ตามด้วยพริกนะคะพริกผลพริกผงพี่น้องพริกป่นพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ตำ พี่น้องตำ ตำให้มันเข้ากันนะคะพี่น้องคะ ตำตำตำ แล้วก็เอาน้ำใส่พี่น้องทยอยใส่ด้วยพี่น้องน้ำ ใส่น้ำทยอยใส่ คนพี่น้องวันนี้ คนคนคน คนให้เนื้อมันแตกพี่น้อง มีน้ำต้มปลาตอง คนคนพี่น้อง เนื้อมันแบบแตกพี่น้องมันอะไร ใส่อีกพี่น้อง ทยอยใส่ทยอยใส่พี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่วนะคะพี่น้อง เทใส่เลยค่ะพี่น้อง ข้าวคั่ว คนคน ข้าวคั่ว นี่พี่น้อง ตามด้วยผัก นี่จะมีอ่าผัก ข่าพี่น้องหัวข่ากับอันใบมะกรูดพี่น้อง คนพี่น้อง คนคน ตักน้ำใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันยังอยากมันอยากอะไรอยู่ มันอยากเหนียว อยากเหนียว คนพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดไปนำพี่น้อง ใบมะกรูด คนพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ ตามด้วยผักหอมพี่น้อง ผักหอม ผักชีลาวใส่เข้าไปเลยพี่น้องค่ะ โยกโยกพี่น้อง โอ้จะเสร็จพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ซิมก่อนพี่น้อง ผงชูรสพี่น้องคะ ผงปรุงรสนะคะใส่ไปเลย เพราะว่า อ่าเราปรุงในตรงนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องในน้ำต้มมันพี่น้อง ชิมเบิ่งพี่น้อง อืมรายการพี่น้อง แบบ ยอดเลยพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะเมนู ลาบปลาตองค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมามาแซ่บๆด้วยกันจ้าพี่น้องค่ะ